ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่าน ผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก สิงหาคม โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับผมร้อยสิบหน่วย วิ่งตัวเดียววิ่งตัวเดียว ก็อดีตที่ผ่านมาก็สรุป แล้วผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองนะแบ่งปันสองตัวเดียวนะ แบ่งปันตัวเดียวสองแบ่งปันสองตัวเดียวท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมากครับผม แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันสองนะ ต่อไป ครับผมใบนี้รัชนุช จับคู่สองตัว ก็แบ่งปัน สองตัวเดียว สองแปดแปดสอง สองศูนย์ศูนย์สอง สองแปดแปดสองศูนย์สองสองศูนย์นะท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณอย่างมาก ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แนวทาง ดับล่าง นาคิโนะนะแบ่งปันดับหนึ่ง แบ่งปันดับหนึ่งตัวเดียวเนาะ ดับหนึ่งตัวก็เหลือเก้าตัวท่านผู้ชมนาคิโนะนะ ต่อไปครับผม หน่วยบูนแบบ สี่ตัว หน่วยบูนแบบสี่ตัวท่านผู้ชม ศูนย์เก้าห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้าหนึ่ง แนวทางที่แล้วแปดสองเจ็ดหกพันสอง แนวทางที่แล้วผ่านสอง แนวทางใหม่นี้ศูนย์เก้าห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้าหนึ่ง ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยเต็มสิบหน่วยบน เต็มสิบหน่วยบนนะก็ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับผม สี่หก เจ็ด เก้าสาม สี่หก เจ็ด เก้าสาม ก็แบ่งปัน แบ่งปันห้าตัวนะ แบ่งปันห้าตัว ให้พิจารณา ต่อไปครับผม ใบนี้เอ้ยสองตัวโต๊ดล่าง อดีตก็ ท่านผู้ชมอดีตก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ครับเก้าหนึ่งสองห้า กับ แปดศูนย์นะแปดศูนย์กับเก้าหนึ่งสองห้า จับคู่ ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ศูนย์ห้าศูนย์เก้า แปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดเก้านะ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เก้า แปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดเก้านะแปดชุดท่านผู้ชม แบ่งปันแปดชุดนะ ต่อไป ครับผมใบนี้ชาวโรจน์ วิ่งบน สามสี่นะ วิ่งสามวิ่งสี่ วิ่งสามแล้วก็วิ่งสี่ชาวโรจน์นะ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไป ครับผมใบนี้ แบ่งปัน แต้มสิบหน่วยบน แบ่งปันแต้ม สิบหน่วยบน ก็แบ่งปัน ศูนย์สองสามสี่ศูนย์สองสามสี่นะ ศูนย์สองสามสี่ ก็แบ่งปัน ดับเหลือเด่นแต้มศูนย์สองสามสี่ชูน นิติจับไปกับวันชัยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ จับคู่สองตัวล่างนะไม่ชูนจับคู่นะ แปดหกหกแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองสองแปด ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ศูนย์สองนะท่านผู้ชมนะ แปดศูนย์จับคู่กับหกหนึ่งหกหนึ่งสองนะ ก็ ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทาง หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่าง สี่ห้าหก เจ็ดแปด สี่ห้าหกเจ็ดแปด ก็แบ่งปันห้าตัวนะ แบ่งปันห้าตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง สี่ห้าหกเจ็ดแปดท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆข้อมูล แนวทางที่แล้วผ่านศูนย์อดีตก็ผ่านนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ดับบนทุหลักหลักร้อยสิบหน่วย แบ่งปันดับ แบ่งปันดับหนึ่งตัวเดียวเนาะ แนวทางดับบน ดับหนึ่งตัวเดียว ยังไงก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางชูนสิบล่าง สี่สูตร นะสี่สูตร ชูนศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า ใบ เค หนึ่งสามนะใบ เค หนึ่งสาม สี่สูตรชูนสิบล่างศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยใบนี้ครับแต้มรสน แต้มร้อยสิบหน่วย แต้มหกเต็มเจ็ดเต็มเก้า แต้มศูนย์แต้มสองแต้มห้า แต้มแปดแต้มสาม หกเก้าเจ็ดศูนย์สองห้าแปดสามท่านผู้ชม แปดตัวนะ แบ่งปันแปดตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ พงบันทราย เด่นสิบหน่วยบนแปด หนึ่งสี่นะ แปดหนึ่งสี่อดีตก็ผ่าน ท่านผู้ชม อดีตก็ผ่านนะเดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดหนึ่งสี่ ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยเนาะท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยจริงๆนะ ต่อไปครับผม แบ่งปันเต็มรวมล่าง เต็มรวมล่างชูน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสูตรนะ ชูนเต็มหนึ่งเต็มเก้านะชูนเต็มหนึ่งเต็มเก้า จับคู่หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สองเก้าสามแปดสามหก สี่เจ็ดสี่ห้าหกห้าหกสาม เจ็ดสี่เจ็ดสองแปดสามแปดหนึ่งนะ คู่สองตัวล่างนะคู่สองตัวล่าง ต่อไปครับใบนี้รักเกตเกลสริแนวทางดับหน่วยล่าง ดับเจ็ด ดับเจ็ดแล้วก็ดับคู่ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดนะ คู่ดับ คู่ดับล่างด้วยหลักหน่วย ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย โจชุดเต็มล่างนะ อดีตที่แล้วผ่านนะอดีตที่แล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ ต่อไปครับผมใบนี้ก็แนวทางสิบล่าง แล้วก็เด่นล่างจับคู่นะ แปดศูนย์แล้วก็หกหนึ่งสอง แปดหก แปดหนึ่ง แปดสอง ศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองนะ ก็แบ่งปันหกคู่ แบ่งปันหกคู่ให้พิจารณา ขอบคุณจริงๆ สูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สองรวมจับคู่กัน ต่อไปครับผมใบนี้ ปันปัน ปันปันเบ่งปันแนวทางสามตัว เจ็ด สอง สาม เจ็ด สอง แล้วก็สามนะ ก็อดีตก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ด แบ่งปัน สอง แล้วก็ แบ่งปันสาม ไปต่อครับผมใบนี้ ร้อยสิบหน่วยแบบ สามตัว ร้อยสิบหน่วยแบบสามตัว สี่ห้าหกนะ สี่ห้าหก อดีตยาวๆนะอดีตก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ห้าและก็หกนะ ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยดับล่าง ดับล่างทุหลัก แบ่งปันดับสามนะดับสาม อดีตก็ มีผ่านมีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับสาม ดับล่างตัวเดียว ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับใบนี้ สูตรสองตัวล่าง x นาน แปดจับคู่กับห้า หก เจ็ด แปด เก้า อดีตผ่านนะห้าศูนย์ ห้าสองเนาะ แนวทางใหม่นี้ครับสองตัวล่างจับคู่แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปดและก็ แปดเก้านะ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปดและก็แปดเก้าเนาะ ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปัน สองแปด สองแปด จับชุดแปดห้าสองและก็ห้าศูนย์ แปดห้าสองและก็ห้าศูนย์นะ สรุปแล้วผ่านสองผ่านแปดนะ ผ่านสองผ่านแปด แนวทางใหม่นี้ครับเบ่งปันอีกแล้วแปดเจ็ดนะแปดเจ็ด ร้อย แนวทางหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยท่านผู้ชม ขอบคุณมาก ใบนี้ครับหลักสิบล่าง แบบห้าตัว หลักสิบล่างแบบห้าตัว สอง สาม สี่ ห้า หกนะ สอง สาม สี่ ห้า หก ก็แบ่งปัน แบ่งปันห้าตัว แบ่งปันห้าตัวให้พิจารณา แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปกระผมใบนี้แนวทางบน X คม ศูนย์หนึ่งสองสามอดีตมีหลุดบ้างมีผ่านบ้างนะ แนวทันใหม่นี้ศูนย์หนึ่งสองสามนะศูนย์หนึ่งสองสาม ต่อไปครับผมใบนี้ดับสิบล่างตัวเดียวนะดับหนึ่งตัวเดียวรักเกตเกี้ยวสิริ ดับคู่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะ คู่ดับหลักสิบล่างโดยเลขหนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้ รสนร้อยสิบหน่วยนะเด่น เจ็ดสามนะอดีตก็หลุดไปหนึ่งเจ็ดหลุดไปนะ แปดห้าสองหลุดไปนะแนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปันเจ็ดสามสามเจ็ดนะเจ็ดสามสามเจ็ดท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะเราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณนะขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม